อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
อ่าเราเตรียมแปลงปลูกเสร็จแล้วนะคะ จะปลูกส่วนหนึ่งอาจจะปลูกไม่ทั้งหมดเนาะเพราะว่าฟักทองมีเยอะแต่ว่าติ๊กจะเตรียมปลูกได้แค่นิดเดียวนะคะ นี่นะคะเราจะเอาฟักทองที่เราเพาะไว้นะคะ ลงถุงดำนะคะจะปลูกอ่าลงถุงดำไม่ลงแปลงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เลือกปลูกลงถุงนะคะ เพราะว่าน่าจะดูแลและกำจัดวัชพืชได้ดีนะติ๊กก็เลยเลือกลองที่จะปลูกลงถุงดูนะคะ ไม่รู้ว่าผลผลิตจะเป็นยังไง เดี๋ยวรอติดตามนะคะ